พังงายังมีที่สวยงามให้เราได้ไปค้นพบอีกมากมาย รายการ Joy's Day ถนนแห่งการเดินทาง จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดพังงาในที่เที่ยวสุดชิคปี สองพันยี่สิบสี่ กันค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะจ๋าก็อยู่ที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่เช้ามาก เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรอร่อยๆทานกันค่ะ แล้วไปดูกันนะคะว่าที่พังงาเขากินอะไรเป็นอาหารเช้านะอยากรู้แล้วตามจ๋ามาเลยค่ะ มาแล้วนะคะกับโรตีแกงนะคะ เมนูอาหารเช้าที่ฮิตที่นี่นะคะ ที่คนพังงาเขาทานกัน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมเพราะว่าร้านนี้คนแน่นมากเมื่อกี้คือเข้ามาคือคนแน่นมาก แต่ว่าสวนทางกันไปแล้ว มาชิมกัน นี่ก็จะเป็นมัสมั่นแล้วก็มีแกงกะหรี่ มันต้องมันต้องใช้มือ นี่ต้องจิ้มจิ้มจุ่มจุ่ม อร่อย อืม อร่อย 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 ย้ำอีกทีนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะมาทานแบบจ๋านะคะ ร้านชื่อร้านไทยมุสลิมนะคะ อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอตะกั่วป่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวจ๋าขอตัวไปกินก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ากิจกรรมที่เราจะทำกันวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ บ๊ายบาย เรียบร้อยค่ะ
Beyond Skywalk นางชี จุดชมวิวพื้นกระจกสูงและยาวที่สุดในไทย ชมทิวทัศน์หลักล้านของเสม็ดนางชี แลนด์มาร์คที่ดังระดับโลกของพังงา ภายใต้การบริหารของกะตะกรุ๊ปรีสอร์ทประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Color of Beyond สถานที่แห่งนี้รีสอร์ทขนาด ห้าสิบเจ็ด ห้อง สวยหรูหรามีระดับ เปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับการพักผ่อน จุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่แสวงหาประสบการณ์อันน่าจดจำที่เหมาะกับทุกงบประมาณและทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Beyond Skywalk นางชีนั่นเองค่ะพี่สาว เราจะไปเดิน Skywalk ที่เป็นพื้นกระจกกันแล้วก็ดูวิวทะลงทะเลอะไรพระอาทิตย์ขึ้นก็ไปดู ไปเลย ไปเลยก็ได้ อ่ะไป ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่มินนะคะ เจ้าหน้าที่ของที่นี่นะคะ ขอเสียงตบมือให้พี่มินนะคะ เอ ให้พี่มินเล่าถึงที่นี่สักนิดนึงดีกว่าว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงประวัติความเป็นมา
ได้เลยค่ะ ถ้าที่นี่ค่ะ ตอนแรกที่เจ้านายจะสร้างจะสร้างเป็นแบบส่วนตัวไว้ชมเอง แต่พอเห็นวิวเห็นบรรยากาศก็เลยมีการ
ฮะ
ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเราจะทำขึ้นมาให้เป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาแล้ว อยากจะรู้สึกมาอีก อยากจะรู้สึกได้รับแสงแรกของวันจากที่นี่ไป
อืม ค่ะ
ก็เลยสร้างเป็นสกายวอล์คขึ้นมาค่ะ
ตรงนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
อืม อยากให้พี่มิ้นฝากนิดนึงค่ะว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเที่ยว
ก็ขอฝากสกายวอล์กนางชีด้วยนะคะสำหรับทุกท่านที่จะมาเที่ยวนะคะ เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงหกโมงครึ่งในตอนเย็นนะคะ สามารถเดินได้ถึงหนึ่งทุ่มนะคะสำหรับสกายวอล์กทางเรามีที่พักด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องอาหารด้วยค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อื ม
หกโมงถึงสิบแปดนาฬิกาเดี๋ยวคนจะงงว่าหกโมงถึงหกโมงครึ่ง
อ่ะ อ่าหกโมงเช้าหกโมงครึ่งเช้าถึงหกโมงครึ่งเย็น
หกโมงครึ่งเออ ถึงหกโมงเย็น
ใช่ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะพี่ต้า
ค่ะ มันเป็นอีกที่หนึ่งดีกว่าที่เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเอ
อ่า เออ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น
อใช่
แต่วันนี้ก็ขอบคุณพี่มิ้นอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ หนึ่งสองสามโดดปุ๊บ บึ้ง
อันนี้
พี่
กระโดด
พี่มิ้นโดดด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องสา
อยู่ที่เหมืองหินถ้ำทองหลางค่ะ ที่นี่เขาบอกว่าเป็นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ของพังงาและของเมืองไทย
ค่ะ ว้าว
ซึ่งมองเห็นด้านหลังไหมคะพี่พี่
โอ
โอ้
ฟ้ามาก
้ เออ
สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วิวที่นี่เหมือนกับอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ สถานที่แห่งนี้คือเหมืองหินถ้ำทองหลาง สวิตเซอร์แลนด์พังงา ไปกันค่ะ ไปเดินเที่ยวชมบริเวณรอบๆสถานที่และถ่ายรูปกัน ดูสิจะเหมือนอยู่ต่างประเทศไหม ในเหมืองจะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ ในบ่อเป็นน้ำสีฟ้า พร้อมกับวิวต้นสนที่ปกคลุมโดยรอบบ่อน้ำนี้ เมื่อถ่ายรูปออกมาแล้ว ดูสวยอินเตอร์มากๆเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือมุมในเมืองไทยที่เรียกได้ว่าที่เนี่ยเป็นมุมที่ถ่ายรูปลับๆแห่งใหม่ของจังหวัดพังงาที่ควรค่าแก่การไปเยือน วิวสวยอลังการมากๆ เป็นวิวที่ทำให้หลายคนต้องตกตะลึงเมื่อได้ไปพบเห็นค่ะ
โอ้ย
โอ้
ได้รูปหรือยัง
ได้พวกเธอได้แล้ว แต่ว่าฉันน่ะยังไม่ได้
ได้ได้ให้
<laughs> อาหารนะคุยกันหน่อยเป็นไง
ทุกทริป
มา
บ้าง ถ้าอากาศหนาวนี่คือใช่เลยเนาะ
จริง
เออ แต่เสียดาย
ถ้ามีหิมะ แต่ว่าตัดต่อเราทำได
เออใน
หิมะหิมะ
้
หิมะมาหนึ่งสองสาม
ร่วงเออ เออหิมะร่วง
โอ้ยนาง
โอ้
นะ
เธอทำหนาวทำหนาว
อะว่าว่าคนแบบแต่งรูปถ้าแต่งรูปเก่งๆนะเรามาถ่ายเราไปทำหิมะตรงกันอะ
เออนึกว่าอยู่เทือกเขาเอลป์ เออ
อะไรนะ
เออเทือกเขาเอลป์
ก็เท่าเลย
อืม พร้อมไปที่ต่อไปหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่
พร้อม
คุณคร
า
พร้อมแล้วค่ะคุณครูจ๋
ู
ไปอะค่ะ
า
ไปเลยค่ะ
นำทัพนำทัพ
อ่า นับหนึ่งสองสามกระโดดนะคะ หนึ่งสองสาม
ว้าวไหมคะเพื่อนๆจ๋าว่าประเทศไทยเราสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามไม่แพ้ที่ใดในโลกเลยค่ะ แล้วยังไม่หมดนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ
คาดว่าน่าจะต้องไปอีกไกลโข
จ๋าจะพาเพื่อนๆมาหาหอยตลับกันค่ะ
มาดู
หอยตลับเนี่ยหากันได้ทั่วแทบทุกพื้นที่ในจังหวัดพังงากันเลยนะคะ จ๋าชักเริ่มจะหิวแล้ว เราไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารกันดีกว่าค่ะ ลุย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หาดหอยตลับ เดี๋ยวเราลงไปหาหอยกันดีกว่าค่ะทุกคน เรามาลองกันเริ่มตรงนี้เลย นี่ทุกค น หอย นี่มันมันใช้ได้จริงๆนะคะทุกคนใครที่มีฝาพัดลมที่ไม่ใช้แล้วก็ พกมา นี่ได้แล้วทุกคน เฮ้ย นี่นะคะทุกคนหอยเยอะมากเลยค่ะงมตรงไหนคือเจอตรงนั้นเลยนะคะที่หอยเยอะแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าธรรมชาติบ้านเรานะคะยังอุดมสมบูรณ์อยู่นั่นเองนะคะแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเที่ยวที่นี่นะคะจะแนะนำเลยแล้วก็ถ้ามานะคะก็อย่าลืมรักษาความสะอาดเก็บขยะนะคะแล้วก็ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำนะคะเราจะได้มีหอยให้กินตลอดทั้งปีเลยนี่ และต่อไปนะคะเราก็จะไปที่คลองสังเน่นะคะซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นเหมือนป่าอเมซอนเลยนะคะจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวจะขอไปเก็บหอยอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรา move location กันเลยบ๊ายบาย ถึง
เอา ถึงแล้วค่ะอ่ะ
เอาไปถึงแล้วถึงแล้วจ้า
อ่ะถึงไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่คลองสังเน่ วันนี้กิจกรรมที่เราจะมาทำคืออะไรคะพี่พี่
เรามาพายเรือเพราะว่าที่นี่มันมีอะไรนะคะ
มีเรือคายัก
คายักอ๋อเป็นคลอง
นะ เขาบอกว่าที่นี่มันสวยเหมือนอเมซอน
อ๋อเป็น
เราไปเอาเราไปกันเลยไหม
โอเค ไปเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าเดี๋ยว
ไปมูฟ
มันจะนานเกินไปละตรงเนี้ย
อ่ะ กระโดดหนึ่งสองสาม พี่บิ่มโดดด้วยดิ
โดนไม่ขึ้นนะพุงหนึ
ขึ้นหนึ่งสองสาม
่งสอง
เหมือนอเมซอนไหมคะเพื่อนๆ ตลอดสองข้างทางที่จะพายเรือคายักมา จะเห็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูชนิดต่างๆ นอนคดตัวอยู่บนต้นไม้ค่ะ และบรรยากาศทั้งสองฝั่งคลองป่าไม้ก็ดูแปลกตา เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในป่าอเมซอนเลยค่ะ แต่ที่นี่คือคลองสังเนหรือ Little Amazon นั่นเองค่ะ คลองสังเนหรือที่เรียกกันว่า Little Amazon ตั้งอยู่ในตำบลบางนายศรี อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ที่นี่เป็นคลองสายสั้นๆ ที่มีต้นน้ำมาจากเขาบางเต่า ก่อนจะไปสิ้นสุดลงที่แม่น้ำตะกั่วป่า เป็นผืนป่าเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายมากมาย มีพืชพันธุ์แปลกๆ ที่ขึ้นอยู่ตามริมคลอง เป็นเสน่ห์ที่น่าหลงใหลยังบอกไม่ถูก นักท่องเที่ยวเลยตั้งฉายาว่าเป็น Little Amazon นั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างพี่สาว เลิศไหม
ลุ้น ลุ้นมากว่าจะเจองูกี่ตัว
ลุ้น
แล้วสรุปเจอกี่ตัว
เจอหนึ่งตัว เจอในเรือด้วย
เฮ้ย แปลกๆ
เมื่อกี้หลอนเรือหล่อนเจอหรือเปล่าใช่ไหม
เจองูป้องทองแต่ว่า
อ่า
ปองทอง
เขาบอกว่ามันจะออกมาหากินตอนกลางคืน่
ใช
แอบถามแล้วนะ งูมีพิษนะแต่ว่ามีนิดหน่อย
เอองูมีพิษถ้าพิษน้อย
ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าที่นี่เราจะเปียกแต่เราไม่เปียก
แต่ว่าอ่า
แต่ที่หน้า
ก็ไม่เปียก
เปียก
เปียกแน่นอน
อ๋อโอเค
โอเคไปดีกว่า
ไปไปไปยังไปยัง
ไปไปค่ะมูฟเอ้ยเราต้องโดดดิเราต้องโดดหนึ่งสองสาม
เออหนึ่งสอง
อัศจรรย์มากๆเลยใช่ไหมคะ กับคลองสังเน่ลิตเติ้ลอเมซอนไม่น่าเชื่อว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี้จะอยู่ในประเทศไทยเรา ไปกันต่อค่ะ ในช่วงหน้าเราจะพาไปพบกับสถานที่ยอดฮิตในจังหวัดพังงาที่ดังไกลไปทั่วโลก จะเป็นที่ไหนรับชมในช่วงหน้ากันค่ะ
ถึงแล้วนะคะที่
ค่ะ
Memory Beach ค่ะ ซึ่งที่นี่ มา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 เออ เข้าเลย
เอางี้เอางี้เอางี้
มาเออ
หมาตัวนี้มีเรื่องราว
อ่า
อ่า ตัวนี้มีเรื่องราว
ว่ามันชื่ออะไร
พี่สาวชื่ออะไร
ชื่อมะนาวค่ะ
หมาตัวนี้ชื่ออะไร
มะนาวค่ะอ้าวอุ้ยพูดได้
อ้าว เฮ้ย แปลกๆ
ฮะ
อ่า ตัวนี้ก็คือเจ้าของของที่นี่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ คุณมะนาวสวัสดีค่ะ อ๋อ ไม่ใช่
ฮะ
อ่าวันนี้เรามาทำอะไรที่ Memory Beach คะ
วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรม activity เล่นเซิ
ทำอะไร เย้
ร์ฟ เออ แล้วก็จะแบบว่า เอ๊ะ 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 อย่างนี้ ครั้งแรกในชีวิตไหม พูด
ครั้งแรก
ครั้งแรกไหม
ฮะ
ไม่ครั้งแรก เพราะว่าเคยเล่นมาแล้วเพราะเคยไปถ่ายรายการ
โอ้ย คนนี้เขามาเหนือ
แอ
แปลว่าต้องมี skill
อ่าแน่นอน
เออ เออ เอาให้ได้อย่างนี้นะ
เออ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกัน โดยการที่เราจะเล่นเซิร์ฟกัน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดก่อน
ค่ะ ค่
เอ
เฮ้ยไม่มี
ะ
อ
ชุดเลย
ไม่จริงค่ะ
มีร้านขาย
อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อน หนึ่ง สอง สาม
ไม่เปลี่ยนนะ
Memory Beach ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งกีฬาเซิร์ฟ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่เขาหลัก และถูกเรียกว่าเป็น surf town เพราะมีจุดโต้คลื่นหลายที่ มีคนเดินทางจากทั่วโลกมาโต้คลื่นที่นี่ และปัจจุบันยังมีโรงงานผลิตกระดานโต้คลื่นแบรนด์ดัง ที่ผลิตที่เขาหลัก และส่งจำหน่ายทั่วโลก ไม่เคยเชื่อเลยว่าเมืองไทยจะมีเมืองโต้คลื่นจริงๆ เหมือนในต่างประเทศ จนจ๋ามีโอกาสได้มาเจอ Memory Beach เขาหลักจังหวัดพังงา นี่แหละค่ะ ถ้าใครไม่มีกระดาน surfboard ก็มาเช่าที่นี่ได้ หรือเล่นไม่เป็นที่นี่ก็มีครูคอยฝึก และให้คำแนะนำเบื้องต้นได้เหมือนกันนะคะ ไปค่ะ ไปเซิร์ฟกัน
ไปเปลี่ยนชุดกันมาเรียบร้อย
เป็นไงบ้างคะชุดแต่ละคนสีไม่เหมือนกันสักคน
แต่ละคน
นัดกันมาไหมนัดกันมา
ไม่มา
ไม่ได้นัด
ไม่นัด
นัดนัดนัดแต่ว่าไม่ได้อ่าน
อ๋อ
โอเค
<laughs> ว่าสีอะไร
เดี๋ยววันนี้พี่สาวเราจะมาเรียน surfboard
จ้ะ อ่า
ว้า
เออเราจะได้แบบ
ว
เออเออเออได้นะคะ เดี๋ยวขอเชิญครูจอร์จเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาค่ะเข้ากลาง
เชิญเลยค่ะพี่จอนพี่จอนตรงกลาง
โอเคครับ
เชิญเลยจ้า
เลย
ครูจอร์จเข้ากลาง
ได้ครับผม
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ เอ
ครับสวัสดีครับ
อ
ไปทุกคนออก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าไปทุกคนกลาง
สวัสดีค่ะพี่
<laughs> สวัสดี
สวัสดีค่
จอน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ เดี๋ยวให้พี่จอร์จแนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะมาเป็นครูได้ยังไงอะไรยังไง
โอเคครับ อ่าเป็นครูจอร์ดนะครับที่ Memory นะครับอ่าพอดีว่าเมื่อก่อนผมไม่ได้เป็นอะไรเลยก็มาเล่นเซิร์ฟโดยที่ไม่มีพื้นฐาน
ค่ะ
อ
อะไร
อ๋
ครับ
ืม
อ
แล้วก็มาดูพี่ๆเขาเล่นนะครับ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
อย่างเช่นพี่สิงห์แล้วก็พายตามก้นพี่เขาไปเลย
อืม
โดยที่ไม่มี softboard ให้เล่นด้วยนะครับเมื่อก่อนเป็น
อืม
hardboard เลย
อ
แล้ว
ืม
hardboard คือแบบไหนคะ
ก็มา hardboard เป็นบอร์ดแข็งนะครับ
แข็งแข็งอ๋อ
ใช่แต่ถ้าแบบ beginner มือแรกนะครับถ้าเราแบบมาเล่นเป็น
ค่ะ
hardboard เลยเนี่ยก็จะแบบอันตรายนิดนึงนะครับ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าจะแบบฟาดเฟิร์ดได้เวลาล้ม
อ่าเดี๋ยวบอร์ด ใช่ครับผมใช่ครับ
ก็จะเป็น softboard ก็จะมีความนุ่มนิ่มขึ้นมา
ใช่ครับผมถูกต้องเลยใช่ครับ
นิดนึง อ่าวันนี้นะคะพี่จอร์จก็จะมาสอนพวกเราสาวๆ
ประมาณนั้นเลย ครับ
เล่น surfboard นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยไหม
อ่าได้ครับ
เริ่มเลยป่ะ
โอเค บอร์ดนะครับ softboard เป็น foam board แตกต่างกันกับ hardboard นิดเดียวที่เหลือเหมือนหมดเลยนะครับ
อืม
เพียงแค่ว่ามันจะกว้างกว่าและหนากว่านั่นเองเพื่อรับน้ำหนักได้เยอะหรือวิธีการยืนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ
อืม โอเค
วิธีแรก
ได้ค่ะ
สาย leash นะครับ วิธีการใส่สาย leash นะครับต้องวัดก่อนว่าอันนี้คือแบบสั้นนะครับใส่ที่ข้อเท้านะครับข้อเท้าของผมถนัดเท้าขวานะครับผมใส่เท้าขวาลักษณะนี้คือข้อสาย leash นะครับเราจะไม่ให้ไปอยู่ข้างในระหว่างขาเรานะครับจะต้อง
อยู่ข้างนอก
ใช่ครับเชือกข้างนอกเท่านั้นนะครับใช่ครับเตรียมพร้อมผมจะส่งสัญญาณนะครับทุกครั้งมือสองข้างจับข้างบอร์ดนะครับ อ่าแล้วก็เอาลำตัวขึ้นไปก่อน แล้วก็ตามด้วยขานะครับ ครั้งต่อไปนะครับผมจะส่งคำว่าเตรียมพร้อมนะครับสัญญาณคำว่าเตรียมพร้อมมือสองข้างนะครับจับที่เราจับข้างบอร์ดอยู่ให้เรามาชิดข้างหน้าอกเอาไว้นะครับครั้งต่อไปคำว่ายืนนะครับสายตามองหน้า สไลด์แล้วสั่งนี้นะครับเท้าสองข้างนะครับ
อืม
เราจะไม่เปิดตรง เราจะต้องบิดเฉียงนะครับ หรือ สี่สิบห้า องศานะครับ ยืดเสร็จย่อ สายตามองตรงข้างหน้าแขนนะครับ ให้เรากางออกเพื่อ control ก่อน หรือนำสายตาเราไปนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ลองนะครับ โอเค อ่ะ
ลองกับอันนี้หรืออันนู้น
ใช่ครับ อันนู้นได้เลยนะครับ หรือจะเอาอันนี้
อันไหนง่ายกว่ากันเอาอัน
<laughs> เหมือนกันเลยครับ อ่ะ
อ่ะ
โอเคครับ อ่ะ เตรียมพร้อม อ่ะ นอนลงบนบอร์ดครับผม
อุ้ยทำไงนะ
นอนอันจับข้างครับ จับข้างบอร์ดแล้วอย่างงี้ อ่ะลำตัวลงไป
ปึ๊บ
อ่าแล้วตามด้วยขานะครับ อ่า โอเค มือแขนจับด้านข้างไว้ก่อนนะครับ
อืม
ผมส่งสัญญาณคำว่าเตรียมพร้อม มือสองข้างนะครับ ชิดหน้าอกเอาไว้ สายตามองตรง ครั้งต่อไปคำว่า ยืน ดัน พร้อมสไลด์ อ่า เท้า
เอ้ย
อ่าโอเค
ทรงดี
นิดนึง นิดนึงครับ โอเค
กูรอดูเลย
ถือว่าโอเคนะครับ
เป็นอีกหนึ่งทริปที่น่าจดจำของจ๋าเลยก็ว่าได้ค่ะ กิจกรรมที่นี่ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของจ๋า และไม่น่าเชื่อว่าบ้านเราจะมีสถานที่เล่นเซิร์ฟที่มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต่างเดินทางมา มาเถอะค่ะ มาท่องเที่ยวภายในประเทศไทยเรา ยังมีสถานที่สวยงามอีกมากมาย รอให้เพื่อนๆได้ไปค้นหากันนะคะ
เอ
เอ๊ะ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 
อ อันนี้ก็คือติดใจ
เออ เล่นไม่เลิกเล่นไม่เลิก
ได้ เลยไม่เลิกเพราะว่าครูไปแล้ว
เออ เป็นไงบ้างอ่ะ ครูไปแล้วแต่เรายัง
ไม่เลิกยังเล่นอีก
อยู่
เออ
ยังต่อต่อได้อีกนะจ๊ะ
ใช่
อ่ะขอบคุณครูจอร์จก่อนเลยเมื่อกี้
อ่ะ
เออ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครูจอร์ดด้วยแต่ครูจอ่ร์ดไม่อยู่แล้ว
ใช ติดภารกิจ
ติดภารกิจไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปสอนลูกศิษย์คนอื่น ใช่
<laughs>
แต่ครูจอร์ดบอกว่าให้พวกเราเป็นลูกศิษย์โนหนึ่งอ่าเพราะว่าค่อนข้างมีความทะเยอทะยานสูง
อ่า
แล้วก็
แต่ทำได้นะยืนได้นะเก่งนะ
เออ ก็ถือว่าพอมีพื้นฐานมาอยู่แล้วบ้าง
อ่า
จากการเล่นเซิร์ฟสเก็ต ก็เลยคิดว่า surfboard ไม่น่ายากเนาะพี่ตาก็เล่นได้เหมือนกัน อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเนาะทุกวันอาทิตย์ทางช่องททบห้าเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ก็มาพบกับพวกเราพิธีกรรายการ Joy Day ถนนแห่งการเดินทาง
อันนี้คือแบบโดนเป็นพิธีกรหลักแล้วถูกไหม
ใช่ก็คือจ้างแล้วหนูแบ่งเงินหนูนี่แหละให้จ้าง
เอาพูดแล้วนะ
ค่าตัวหารสะหารสี่วันนี้เทป่นี้หารสี่
หันสี
ตัดเลยครับตัดเลยครับ
ไปเลย
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 บาย ไปเราเอาไม้ไว้เล็ดไป ไปไปด้วยพี่
รายการ Joy's Day ถนนแห่งการเดินทาง เรายังคงเดินทางท่องเที่ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยว ความสุข ความสนุกสนาน และมิตรภาพระหว่างทาง เรายังคงจะเดินทางท่องเที่ยวไปบนถนนเส้นใหม่ๆต่อไป และขอให้ทุกคนมีเวลาได้ออกเดินทางท่องเที่ยว เก็บเกี่ยวประสบการณ์และเรื่องราวดีๆเข้ามาในความทรงจำนะคะ แล้วพบกันทุกวันอาทิตย์ สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม ทางช่องททบห้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ